ดูข่าวนิดนึงนะครับ วันนี้ผมพามาเริ่มที่ NATO นะครับ NATO ก็เมื่อวานเนี่ยคุณเยนสโตเทนเบิร์กนะครับเลขาธิการ NATO นะครับก็ออกมาพูด เขาเรียกว่าอะไรดีอะ
Support to Ukraine.
เป็นการพูดครั้งสำคัญแล้วกันนะครับของ NATO นะเรื่องของการ support Ukrane แล้วก็ความเป็นไปได้ในการรับ Ukrane เข้าสู่ NATO นะน่าสนใจนะที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าการช่วยเหลือของยุโรปเนี่ยให้กับ Ukrane เนี่ยเป็นแบบใบเขาเรียกว่าอะไรทวิภาคีเนาะก็คือ ส่งให้ก็คือฉันส่งให้ส่วนตัวนะก็เป็นการความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศแต่ไม่ได้ส่งในนาม NATO นะครับแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเพราะว่าดูเหมือนทุกคนก็จะสนับสนุน ส่วนใหญ่ใน NATO ก็ส่งกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นทางการมากนะครับ ในนาม NATO จะรับ Ukrane เข้า NATO นะครับแต่ถามว่ารับเข้า Ukrane เข้า NATO เนี่ยไม่ได้รับแบบเต็ม steam extreme นะไม่ได้รับในกฎมาตราข้อ 5 ที่ อธิปไตยของ สมาชิกใน NATO เนี่ยเมื่อถูกโจมตีถือว่าโจมตีทุกคนใน NATO อะไรแบบนี้นะครับ ไม่ถึงขนาดนั้นนะเหมือนจะละเว้นข้อ 4 ข้อ 5 ไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือจะอยู่ประมาณข้อ 4.5 กลางๆอะไรประมาณนี้ นะฮะแต่ว่าตอนนี้ความเคลื่อนไหวสำคัญก็คือมีการตั้งไอตัว Council นะครับคือสภา ระหว่าง NATO Ukrane ขึ้นนะครับแล้วก็มีการประชุมสภากันแบบ 50-50 ก็คือ NATO จะเข้ามา support นะครับแต่ยังไม่ถึงขนาดโจมตี Ukrane เท่ากับโจมตี NATO นะแต่ว่าอันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรการเคลื่อนตัวที่สำคัญและกันของNATO นะลองดูบางช่วงบางตอนที่คุณเยนสโตเทนเบิร์กพูดแล้วกันนะครับ
Since we last met a year ago at our Madrid summit, NATO allies have delivered unprecedented support to Ukraine with more ammunition, more modern equipment, and more training to the Ukrainian forces. Today, allies have agreed a package of three elements to bring Ukraine closer to NATO.
จะส่ง Package of Three Element ให้นะครับ
First, a new multi-year assistance program for Ukraine to enable the transition from Soviet era to NATO standards, training and doctrines, to help rebuild Ukraine's security and defense sector,
มี Training Security Defense ด้วยนะครับ
and to cover critical needs like fuel, demining equipment and medical supplies. Second, a new NATO-Ukraine Council,
เครื่องมือการแพทย์นะครับ
a forum for crisis consultations and decision-making,
แพ็กเกจที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ NATO Council
where we will meet as equals.
Equal นะฮะ
And I look forward
50-50 บวช
to having the inaugural meeting of the Council tomorrow with President Zelensky.
จะมี Council กับ
Third, we reaffirmed that Ukraine will become a member of NATO and agreed to remove the requirement for a membership action plan.
เซเลนสกี้ อันนี้สนใจน่าสนใจ
This will change Ukraine's membership path from a two-step process to a one-step process.
Action Plan นะครับปกติเนี่ยถ้าคุณจะ apply for NATO เนี่ยคุณต้องมี two step process นะครับอันนี้ก็เป็น one step process เลยแล้วก็ลัดไปเลยนะครับเอาแบบเร็วๆนะก็จะทำให้ Ukrane สามารถเข้า NATO ได้เร็วขึ้น
We also made clear that we will issue an invitation for Ukraine to join NATO when allies agree and conditions are met. This is a strong package for Ukraine
เป็น strong package ให้ Ukrane เลยนะครับ
and a clear path towards its membership in NATO.
ประมาณนั้นนะครับก็ค่อนข้างแข็งกร้าวพอสมควรนะครับผมเชื่อว่าก็ ยังไงเรื่องสงคราม Ukrane รัสเซียเนี่ยก็ต้องตามเรื่อยๆนะครับถึงแม้บางคนก็ดูแล้วก็รบมันมาปีหนึ่งแล้วนะปีกว่าๆแล้ว คงไม่มีอะไรแล้วมั้งนะฮะก็ ทุกๆอย่างมันก็มีผลกับตลาดหมดแหละนะถ้าคุณดูเรื่องตลาดคุณต้องตามทุกข่าวนะครับก็มีความเป็นไปได้แหละเดี๋ยว รัสเซียจะต้องตอบโต้อะไรบางอย่างนะครับแล้วก็หลังช่วงหลังๆเนี่ยอเมริกาก็จัดหนักนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่ง cluster bomb นะ cluster bomb นี่ค่อนข้างอันตรายนะมันเป็นอันตรายต่อพลเรือนพอเวลามันระเบิดแล้วเนี่ยมันมีระเบิดลูกเล็กๆฝังอยู่ตามที่ต่างๆที่ยังไม่ระเบิดแล้วถ้าใครไปเก็บไปเหยียบเข้าหรือไปทำอะไรต่อเนี่ยมันก็จะระเบิดอีกนะเพราะฉะนั้น cluster bomb เนี่ยต่อให้สงครามเลิกแล้วเนี่ย มันก็ยังอันตรายนะครับเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ cluster bomb ที่มันกระเด็นอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยมันจะระเบิดออกมาได้อีกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น ต้องระวังให้ดีนะแต่อเมริกาตัดสินใจใช้แล้วนะส่งให้กับ Ukrane ใช้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย น่าสนใจครับว่า หลังจากนี้รัสเซียจะ มีการตอบโต้หนักแค่ไหนนะครับก็มาตรการก็ยกระดับขึ้นเรื่อยๆแหละหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็เข้าใกล้สู่สงครามแบบซีเรียสมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ เห็นไหมว่าเวลาสงครามโลกมันเกิดเนี่ย ถ้าย้อนไปแถวสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันก็เป็นการรบกันระหว่าง2ประเทศก่อน ไปไปมาๆมันก็ลากเอาเพื่อนของกันและกันเนี่ยมาโจมตีกันเนาะมันก็ไม่ต่างกับ เหมือนเรายกพวกตีกันมา <laughs> ตอนแรกเราสองคนก็ทะเลาะกันแต่เราทะเลาะกันแล้วก็สู้กันไม่ได้นะเราไปขอความช่วยเหลือของเพื่อนของเรานะอีกคนก็ไปหาความช่วยเหลือของเพื่อน ของอีกคนหนึ่งนะฮะแล้วก็ยกพวกมาถล่มกันไปถล่มกันมานะครั้งนี้ไอ้นี่กลุ่มนี้แพ้นะครั้งกลุ่มนี้ก็แค้นนะก็ตอนแรกก็เป็นความแค้นระหว่างของเพื่อน2คนนั้นนะแต่พอเราไปร่วมกับเขาด้วยแล้วเราก็โดนบาดเจ็บกันมาด้วยเราก็โมโหแทนนะเราก็กลายเป็น คู่กรณีที่เข้าไปร่วมด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเมื่อ NATO เข้ามา อย่างเป็นทางการ อันนี้ก็เหมือนเข้ามาร่วมหัวจมท้ายนะ งั้นความซีเรียสของสงครามมันก็จะ ทวีคูณขึ้นนะก็ต้องจับตามองกันให้ดีแล้วกันเพราะว่า ปัจจัยพวกนี้มันมีผลต่อตลาดทุนทั้งนั้นแหละต่อให้ Bitcoin จะ halving เนี่ยแต่ว่าถ้าจะมีนิวเคลียร์สักลูกเนี่ยคุณก็ เหนื่อยนะ นะฮะงั้น ปีหน้าก็ต้องดูด้วยนะครับเห็นนิ่งๆอย่างนี้เห็นเราไม่ได้พูดถึงอย่างนี้นะมันตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะระดับมันยกสูงขึ้นเรื่อยๆ NATO ไม่เคยมายุ่งวันนี้ NATO เข้ามายุ่งสงครามแล้วนะถึงจะไม่ได้ประกาศกฎข้อ5ออกมาในเรื่องของการโจมตี สมาชิกใน NATO เท่ากับการโจมตี NATO ทั้งหมดเนี่ยถึงแม้จะยังไม่ไปถึงขั้นนั้นแต่มันคือ progress มันคือความตึงเครียดที่มากขึ้นมันคือ NATO อย่างเป็นทางการเข้ามายุ่งในสงครามแล้วนะฮะแต่อาจจะเข้ามายุ่งได้ไม่หมดเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองเรื่อยๆนะค่อนข้างเครียดอยู่เหมือนกันนะครับสงครามโลกครั้งที่2ก็ใช้เวลาเป็นปีนะปี2ปีเนี่ยรบกันอยู่อย่างเงี้ยนะจนกระทั่งมันมีคนอื่นมาเกี่ยวข้องนะจนกลายเป็นสงครามโลกนะตอนแรกมันก็เป็นแค่สงครามกันอยู่แค่ไม่กี่ประเทศ2ประเทศ3ประเทศแค่นี้เองนะครับ มันก็เข้าคอนเซปต์เดียวกันนะเนี่ยเราก็รบกันมาปีกว่าๆแล้วนะฮะแล้วก็เริ่มมี progress ลาก NATO มาเกี่ยวข้องแล้วหลังจากนี้ เขาเรียกว่าอะไรดีรัสเซียจะลากใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างไหมนะฮะอันนี้น่าสนใจโอเคมาดูต่อนะครับ สวัสดีจากแคลิฟอร์เนียสวัสดีครับคุณนินะสวัสดีครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มเนาะ 2 ทุ่มที่นู่นอ่ะดีเลยฟังข่าวไปเพลินๆนะครับมาดูที่ตุรกีต่อนะครับตุรกี agree to back Sweden นะ Sweden NATO นะครับงั้น NATO เนี่ยมีข่าวอยู่2ช่วงนะครับตุรกีเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งเลยที่คัดค้านการเข้าร่วม NATO ของสวีเดนมาโดยตลอดนะครับแต่ล่าสุดฮะยอมแล้ว ยอมสนับสนุนสวีเดนเข้าแล้วเนื่องจากปัญหาระหว่าง2ประเทศนะค่อนข้างจะขัดแย้งกันพอสมควรแล้วก็ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ สวีเดนจะได้เข้านะคิดว่าสวีเดนน่าจะได้เข้าก่อนไปเต็มๆนะครับเพราะสวีเดนไม่ใช่คู่กรณีกับ รัสเซียโดยตรงนะอันนี้น่าจะพิจารณาง่ายไม่มีปัญหาติดอยู่คนเดียวคือตุรกีนะแต่ตุรกีให้โอเคแล้วเนี่ยที่เหลือน่าจะผ่านฉลุยนะครับส่วน Ukrane ก็อาจจะต้องไปดูแพ็กเกจอีกทีหนึ่ง Ukrane อาจจะเป็นการจอยหลวมๆกันก่อนนะครับมี Council มาเกี่ยวข้องนะโอเคจับตากัน